Я буду ебать или пить коктейль, буду добивать, будто бы Гамбей. Сука, понимай,
ค่ะวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับประเสริฐผลยูสด์คาร์สาขาลาดหลุมแก้วนะคะ วันนี้ก็มาพบกับปายนะคะ กับรถ Toyota Hilux Vigo Champ ปี สองพันสิบสอง นะคะ ในราคา สี่แสนหกพัน บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าค่ะนี่นะคะเป็นฝากระโปรงคาร์บอนนะคะ คาร์บอนแท้ๆเลยนะคะ เราจะพามาดูรอบคันกันนะคะ ค่างวดน้องจะอยู่ที่ เจ็ดพัน พร้อมกับ แม็ก ที อี ขอบ สิบแปด นะคะ นี่นะคะซูมเข้าไปจะชัดเลยค่ะ แม็กสวยนะคะ เป็นแม็กแท้แน่นอนนะคะ จากลูกค้าคนเก่าเนาะเราจะพามาดูข้างในกันค่ะ
นะคะด้านในนะคะจะเป็นกระจกไฟฟ้านะคะ เป็นปุ่มปรับกระจกด้านข้างมองข้างเนาะเป็นไฟฟ้าเรียบร้อยนะคะ สามารถพับไฟฟ้าได้ทั้งคันเป็นพวงมาลัยแต่งพวงมาลัยหนังนะคะเกียร์ ธรรมดาเกียร์ manual เดี๋ยวเราจะพามาดูเลขไมล์แท้ๆกันเลยนะคะ พร้อมกับฟังเสียงเครื่องเนาะ เดี๋ยวเซลปายจะสตาร์ทเครื่องฟังเสียงเครื่องนะคะ นี่นะคะเลขไมล์ของน้องอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นแปดพันเจ็ดสิบหก กิโลนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ มี เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ มีแผ่น ซี ดี ให้นะคะ มี boost วัดความเร็วหรือว่า Defi ให้ลูกค้าด้วยนะ ค่ะ ข้างในก็จะเป็นนะคะ ระบบไฟฟ้าเบาะหนังเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าค่ะ เปิด cab ได้จ้า เป็น smart cab นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดห้า นี่นะคะ เดี๋ยวไปฟังเสียงเครื่องกันดีกว่าค่ะ
คันนี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะคะ นี่ค่ะ หน้าเครื่องก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามา ฟังเสียงเครื่องกันนะ นี่นะคะ เสียงเครื่องยังแน่นอยู่เลยนะคะ ไม่มีสะดุดหรือว่ารอบตกนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ Toyota Hilux Vigo Champ นะคะ ลูกค้าขา เป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า J R J นะคะ ระบบไฟฟ้าตัว J เนาะคันนี้ค่างวดน้องจะอยู่เบาๆที่ เจ็ดพัน นะคะสำหรับใครที่มองหารถเอาไว้ใช้งานนะคะ ทักมาหาเรานะคะ ประเสริฐผลยูสด์คาร์สาขาลาดหลุมแก้วนะคะสำหรับวันนี้เซลปายก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ปายด้วยนะคะ หรือว่ากดไลค์เพจและ YouTube เพจของปายจะชื่อว่าประเสริฐผลยูสด์คาร์สาขาลาดหลุมแก้ว ส่วน YouTube ปายจะชื่อว่าประเสริฐผลลาดหลุมแก้วนะคะ ฝากกด subscribe ด้วยนะนะคะ วันนี้ปายก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊าย
Your body's poetry, speak to me. Won't you let me be your rhythm tonight? Move your body.